ซอย130
โอ้ย ทำไมผิดเวลาแบบนี้วะเนี่ย เสียเวลาทำมาหากิน
52
ฮัลโหล
ผมโกรธแล้วเนี่ยเลยต้องการทำตลกกบเกลื่อนนี่ขอโทษที่คุณจะมาส่งของนี่มันเลยเวลาที่เรานัดกันคุณต้องเสียค่าปรับบริการแบบนี้
ฮะ ไม่ครับพี่ผมไม่ได้เลย เวลามัน20 นาทีผมมาถึงตั้งแต่ยังไม่15 นาที
คุณอย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวผมฟ้องสคบผมฟ้องรมต.ฟ้องละเอียดเลยอบต.อบท.ผมฟ้องหมดเลยนะคุณเนี่ยผมมารอของเนี่ยคุณจะไปส่งที่ไหนคุณผมไม่เห็นคุณเลย
พี่อ่ะพี่อยู่ไหนอะครับผมมารอพี่นานมากแล้วเนี่ย
ก็นี่บอกให้คุณมาส่งที่ซอย130อะครับ
ก็ใช่ไงพี่ ผมก็มารออยู่ที่ซอย130เนี่ย
ไหนอะคุณมาผมไม่เห็นอะไรคุณเลย
พี่ยืนอยู่ตรงไหนดีกว่าพี่เสียเวลาผม
ผมยืนอยู่ตรงซอย130เลยคุณน่ะเสียเวลาผม
ก็ใช่ไงพี่ผมก็จอดอยู่ที่ซอย130จอดนานแล้วด้วย
ผมมายืนนานแล้วด้วย คุณดูผมที่ผมใส่เสื้อลายลายหน้าเหมือนบอยปกรณ์ลำอะหน้าเหมือนบอยปกรณ์ลำเลยถ้ามองอีกมุมหนึ่งเหมือนติ๊กเจษฎาพร
เฮ้ยพี่
อะไร
เนี่ยรถผมสีขาวเนี่ยผมก็ยืนอยู่เนี่ย
รถมึงที่กูไม่เห็นรถสักคันหนึ่ง โกรธแล้วนะครับโกรธแล้วนะครับ
พี่ผมเสียเวลานะเว้ย
อ้าวคุณอย่าโวยกับผมสิวะ
พี่ยืนอยู่ตรงไหน
ผมยืนอยู่ที่ซอย130เลยเนี่ยแล้วคุณบอกผมให้คุณมาส่งผมที่ซอย130แต่คุณก็ไม่มาแล้วคุณบอกมาแล้วคุณมาโวยวายคุณใช้อารมณ์ไงกับผมคุณทำแบบนี้ไม่ถูกนะครับ
พี่อะไรทำไม่ถูกผมมาจอดอยู่ข้างป้ายเลยซอย130
ก็ผมก็ยืนอยู่ตรงป้ายเนี่ยซอย130ไหนคุณลองบอกสิว่ามันคุณอยู่ใกล้อะไรบ้างอะ
ที่ผมจอดรถอยู่เนี่ยเขาเขียนชัดเจนเลยซอย130สะ101ดัดผม60แน่แต่ถ้าทำสีผมมาถึงจะ900
เดี๋ยวขอโทษคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ
ผมอยู่หน้าร้านเสริมสวยเนี่ย
ผม
เขาเขียนชัดเจน
แสดงว่าผมอยู่ซอย130ที่พระราม4แต่คุณอยู่หน้าร้านเสริมสวย
ใช่
มันคนละที่กูไม่กินแล้ว
ฮัลโหลพี่ อะไรวะ ก็บอกอยู่ว่าซอย130ถ้าทำสีผมถึงจะ900โถแม่ง